สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกันต์เชียงใหม่นะครับ มาดูเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปี 45 นะครับวัดจุฬามณีนะเหรียญจำปี 45 นะ เหรียญนี้จะ เป็นเหรียญที่มี 3 โค้ดนะครับ นะ1 2 3 นะครับ ปกติก็จะมีโค้ดเดียวข้างล่างนะครับ ช่วงนี้ราคาเล่นหาก็ drop ลงนะครับ นะครับ กระแสนิยมก็ drop ลงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาทั่วไปเนี่ย ถ้าโค้ดสั้นก็อยู่ประมาณหลักพันปลายๆนะครับ ถึงหมื่นนะครับ โค้ดยาวก็ประมาณหมื่นบวกลบนะครับ เอาเป็นว่า rate ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 8,000 ถึงหมื่นนะบวกลบนะ พอหาได้นะครับ ในตลาดสนามพระทั่วๆไปนะ วันนี้ ตัวตัดประมาณนี้ นะครับ ดูความคมชัดนะของ ตาเม็ดตาซ้ายขวาต้องกลมๆอย่างเงี้ยนะครับนะ ดูหูเจาะนะครับ นี่เห็นไหม มีรอยตะไบเฉียงๆนะครับ ใครมีก็ยังรับเช่าอยู่นะครับ ราคาก็ตามราคาตลาดนะครับ นะส่งรูปมาดูได้นะครับยินดีรับเช่าอยู่นะที่ Line id @Guncm นะครับ @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ